มันไปกินข้าวข้างๆบ้าน
มันบอกว่ามันอยากกินลาบไม่มีข้าวคั่วก็ไม่ต้องใส่ไง
ลาบ เขาไม่ใส่ข้าวคั่ว
ไม่ต้องทำไปเลยไม่ต้องใส่ข้าวคั่วทำให้มันโลดทำเอาเงินอย่าไปวุ่นวายนี่พี่น้องสั่งแล้วนะคะนี่ของแม่หน่อยนะคะยำกรุ้งใส่หมูสับนะจ๊ะเดี๋ยวแม่ใหญ่น้อยจะชิมให้ดูไปเอาช้อนส้อมก่อนนะคะ
ไม่บอกก็ลืมดิ
วุ่นวายไทยทะเลช้อนส้อมอยู่ไหนนางงามมาดามโบ
ตู้ฝั่งโน้น
ช้อนส้อม หาไม่เจอเห็นแต่ตะเกียบเนี่ย ตะคนิด
โถส้วมไปไหนโถโถส้วมไม่มี
นี่มาหลอกกันชัดๆ อ๋อมันอยู่นี่อ๋อเขาจะตบลูกกระตาเสือกเอามา <laughs> ไปกวนโอ้ยเขา <laughs> ไปเอาถังส้วมเขามาอันเอาไปท่าไปเอาถังส้วมก็ซอนเขามาว่าง ไอแพด พี่น้อง ไปยิบตะเกียบเขามาพร้อมเนี่ย <laughs> โอ้ยตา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 ย เกิดความวุ่นวายชุลมุนแต่มันก็เกิดความน่ารักเดี๋ยวโมก็ลงมาอีกนะคะโชว์เอิญเอิญพีเพิ่นแล้วเดี๋ยวเพิ่นลงมา
เดี๋ยวไปเอาอันกระดาษรายงานให้เด็กก่อน
สรุปแกจะไปสอนนักเรียนไหมเนี่ย
ไม่ไป
เออโอเค
เด็กโทรมาแล้วเด็กบอกว่าเขียนงานเสร็จแล้วบอกว่าให้เอางั้นเอามาส่งที่นี่แล้วก็เอางานใหม่ไป
ฮ่าฮ่าฮ่า นี่มาดู คุณครูสอนถึงเวลาสอนแล้วไม่ไปเจอยายน้อยอยู่เลย
คุณครูเบี้ยวงาน
ใส่ให้นักเรียนมาเอางานจากครูยุมผ่านอาหารคือเอารวดค่ะเท่ปะ
เท่ไหม
นานๆเจอแม่แม่ยายน้อยไง นานๆแม่หน่อยสิโซลอสแลในเมืองเธอนึงอร่อยนะคะดูหน้าตาเลยนี่ ชิมให้ดู
คุณครูเบี้ยวงานคุณครูคุณครูบอกให้เด็กมาเอางานที่นี่เอา
อืมอืม ทำด้วย เอาชิมชิม
เพราะเด็กเด็กเด็กโตไม่ได้สอนแล้วไงก็แค่มาเอางานแล้วก็ตรวจงานเฉยๆไม่ใช่เด็กน้อยไงถ้าเด็กน้อยต้องต้องสอน เด็กน้อยเขาไม่เข้าใจ
สอนเด็กภาษาไทยใช่ไหม
อืม
สอนภาษาไทยให้เด็กน้อยนะคะคนที่สอนได้ต้องมีอุ่นเป็นนิ่งหรือมีใบประกาศของบ้านนี้นะคะถึงจะสอนได้
อืมอร่อย อืม
แซ่บบอกแล้วบอกว่า
แซ่บ
เอาเผ็ดตายคืน
อืม
กินวันนี้เผ็ดไปยันตอนเช้าเลย เป็นล่ามน้ำนะคะเดี๋ยวกันแนะนำก่อนนะคะเพื่อนไม่ใหญ่น้อยทำงานเป็นล่ามด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นครูภาษาไทย
แล้วก็เป็นครูด้วยนะคะเมื่อก่อนร้านนี้ก็เป็นของนางแหละนางไม่มีเวลานางก็เลยขายให้คนนี้นะจ๊ะ
มันมี
นางทำเยอะเกิน มือไม่วางหางไม่เว้นนางจะเป็นปลาหมึกแล้วค่ะไม่รู้จะเอาไหนก่อน
เยอะ
ร้านนวดนางก็ทำนางไม่ไหวนางก็ขายให้เพื่อนนะคะ
เออ
ตอนนี้นางเหลืออยู่สองอย่างค่ะเออสามอย่างแล้วตอนนี้นางจะเพิ่งเริ่มมาหัดทำ YouTube ขายนูสกรีนแล้วนางก็มาเป็นครูแล้วนางก็มาเป็นล่ามอีกหน่อยนางจะไม่ทำอะไรแล้วนางจะนั่งเอ๋ออยู่บ้านเพราะนางไม่รู้จะเอาเงินไว้ตรงไหน
สาธุ เอาเงินเอาเงินไปฝากเอาดอกเบี้ยก็พออีกหน่อย
กุ้งเห็นเห็นอ๋ออืม ชิมหน่อยเขาจะได้ดูว่ากูระเบื่อกล่องข้าวเนี่ยขยับไปขยับมา
วันนี้ไม่สวยเลยอ่ะวันนี้ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาเลยดูสิ
เขาไม่รู้ว่าจะมาเจอผีปอบลง
ไม่บางทีเราก็เราก็หน้าธรรมชาติใช่ไหมเพราะว่าเราขาย
มื้ออื่นค่ะแม่น้อยไปโรงเรียน พรุ่งนี้ถ้าแม่น้อยไปโรงเรียนไม่ได้นี่ไม่รู้จะโทษใคร
นี่เห็นไหมเราไม่แต่งหน้าเรายังใสนะเพราะว่าเราขายเราใช้นูสกินเครื่องนวดหน้าเห็นไหมล่ะหน้าใสหน้าเด้งหน้าเด็กเห็นป่ะ
พี่เอามาพี่เอาเงินหมื่นพี่เอามาใช้เองไม่ดีกว่าเหรอพี่มาซื้อของเข้าร้านพี่สวยด้วย บอกตรงนั้นน่ะ
โอ้ยกูได้เจ้าของร้านนวดเด้จะโทษไกลๆนะโทรศัพท์นี่
โอ้ยเดี๋ยวจะกินเป็นมูหรอกคุณยายบอกบอกจะโทรศัพท์เรื่องเจ้าของร้านหน่อยไปก่อนคุณยายหน่อยนะ
เจ้าของร้านนวดอยู่ข้างๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิยุมหัว
นี่คักเนาะเพิ่นลง YouTube เพิ่นลง YouTube เพิ่นลง YouTube เพิ่นลง YouTube
แม่ใหญ่น้อยพักอ่าแม่ใหญ่น้อยฟรีสไตล์
ซื้อหยังล่ะซ่องหยังเจ้าซ่องหยัง
แม่ใหญ่น้อย
อันเบิ่งแล้วพีทแม่ใหญ่น้อยอะท่านวะ
พิมพ์เขายัง YouTube เด้อคำว่าแม่ใหญ่สระไอไม้มาลายหอหีบยอยักษ์ไม่เอก
อ่ะ อ่ะ อ่าเขาบอกแล้วเข้าไปดู
แม่ใหญ่น้อย
ภาษาไทยจ้ะ
แล้วภาษาอังกฤษจะเป็น Noi free style เห็นหนังหนาไม่ใหญ่น้อยเขียนว่าแม่ใหญ่น้อยจะเจอเลย
น้อย น้อยแม่ฉันภาษาไทยกับแม่ใหญ่น้อยถ้าเกิดภาษาอันอังกฤษก็
แต่ว่าใหญ่น่ะใหญ่คือ
น้อยฟรีสไตล์เปิดไปยุงยูทูบ
ยอยักษ์ไม่เอกนะ
คำว่าใหญ่พี่เขียนผิด
เพิ่นเพิ่นได้เงินเพิ่นกำลัง
ไม่ผิดพี่ตั้งใจจะให้เป็นแบบนั้นให้เป็น
กำลังสิหาความรู้หาสตังค์ไป
อ๋อ
เอกลักษณ์
อ๋อเหรอ
เสกแล้วเพิ่น
อืม
มันก็มีคุณครูอ่าอยู่จุฬา
เนาะ
อืม
มุดเข้ามาเฟซฉัน
พูด
เออ
สมัครเฟซ
เสียงเพิ่น
เออ
เพื่อที่จะมาด่าฉันเรื่องนี้ฉันเลยว่า
เสียงเพิ่นดังดังกว่าหนูอีก
เออกูรู้ว่าเขียนยังไงมันจะถูก
อันนี้ก็รู้จักกันตั้งแต่หลายปี
เออ
แต่กรุณา
เก็บแบเก็บเห็ดด้วยกันนี่ก็
อืม
เมื่อเป็นครูอยู่จุฬาแต่เขาบอกว่าเขาเรียนจบจากจุฬามา
ยุคเก่าอะพี่ติ๋มพวกหนูพวกที่นั่งอยู่นี่จะยุคเก่าสมัยสิบกว่าปีพวกนี้
เธอเขียน ไม่ถูกเธอจะทำช่องเพื่อเผยแพร่ให้ชาวบ้านดูอ่ะ
ร่ำรวยแล้วเนี่ยยายน้อยอะทองเต็มเลยเนี่ย
เออจะต้อง
อืม
มันสิหัดข้อตายอยู่ท้องอะมันหนีบ
ท้องกับท้องสุกพี่น้องติงแห้งบ่ได้เลยมันสิโล
อืม
เธอจะต้องเขียนคำว่าใหญ่ให้มันถูกยอหญิงไม่เอก
เออรวยแล้วยายน้อยนะรวยแล้ว
เลยบอกว่า ฉันต้องการทำอะไรที่เป็นอัตลักษณ์
เดี๋ยวกูตังค์ยายน้อยเลย
สะดุดตาคนกูไม่ได้ต้องการเขียนให้มันถูก
หนูพูดอย่างนี้แหละว่าถ้าเงินหมื่นตัว
อืม
เอกลักษณ์ของเราไงนี่แหละได้ทะเลาะกันอยู่ในนั่นในเฟซ
นั้นน่ะพี่เอาพี่เอากับพี่เขาน่ะ มาทำร้านพี่ยังจะได้ได้ร้านที่สวยแล้วเลิศเลอกว่านี้อีก
ทะเลาะทำไมไม่เห็นต้องทะเลาะเลย
เขามาด่าเราไง
พี่ขาดกี่อันพี่ถ้าพี่จะเอาพี่เอาตัวเองนี้ไม่ดีกว่าหรอพี่ไปยืมให้เธอทำไม
แล้วด่าเราไร้สมอง สิ้นอะไรก็ไม่รู้บอกสิ้นความเป็นคนแล้วก็เธอไม่ได้รับการศึกษาจากเมืองไทยเลยเหรอเธอต้องเขียนอะไรโอ้
ก็วางสิเหลือคนโมโหนะพี่ เออมันแล้วมันเก็บหัวใจเด้กูยังไม่มีกูยังไม่กล้าไปเอาอีก
เลยบอกว่ามึงเป็นพ่อกูเหรอใส่กันอย่างแรง
เหรอขนาดนั้นเลย
เออ มึงเป็นพ่อกูเลยเฮียก็เลยด่ากลับคืนเลยมึงจะเป็นครูก็เรื่องมึงไม่จะมาเป็นครูในชีวิตกูกูจะทำอะไรก็ได้ไลฟ์สไตล์
อืมใช่ความหมายมันมันมันเจ็บหัวใจมันเจ็บมันเจ็บใจตัวเองไง
อืมไลฟ์สไตล์
เออ
อืม
ก็กูจะเขียนคำว่าใหญ่แบบนี้แล้วมึงจะมาบังคับกูเขียนใหญ่ให้ถูกในอักษรไทยอ่ะ
อืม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 
กูก็อยากจะต้องการตั้งช่องของกูเป็นแบบนี้ไงถูกป่ะ
อืม
ฮะ
เราก็ไม่ได้ไปขู่มันนะบอกว่าอืมงั้นกูจะมันก็มาจริงนะหนูก็ว่าแม่อย่างนี้แหละ
ไม่รู้เราหูกูไม่ได้ยินแล้วไอ้นี่ก็คุยโทรศัพท์แข่งกันกับกูเหลือเกิน
โอเคพี่เดี๋ยวคุยกันยายน้อย
เดี๋ยวกูจะจิ้มใจเจ้าของร้านแล้วเนี่ยอีเจ้าของร้านนวดแล้วเนี่ย
จ้า จ้าเดี๋ยวคุยกันตอนเย็นๆพี่โอเคได้
มาเดี๋ยวแกมา
มามาอ๋อพี่ติ๋มมาบอกเดี๋ยวแป๊บนึงแกไอ้นั่นตั้งสติก่อน อืมอืมอืม เห็นไหม มันก็มีความสนุกสนานเดี๋ยวจะนอยลาดมากอีกเดี๋ยวโซ่มาอีกเด้อคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนจะรักใจใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ
อุ้ยไอโอยัง